สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องซุผู้ซุคน เข้าสู่ช่องวัยรุ่นอีสาน วัยรุ่นอุบลคนหน้ามน มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีพากันมาเที่ยวเยาวราชกันกับมาย เป็นหมู่สนิทกันมาตั้งแต่ ม.ต้น ตอนนี้จนขึ้นมหาลัยปีสอง ก็ยังไปหาเที่ยวหาเลาะนำกันอยู่ ตอนนี้เรากำลังพากันย่างไปหาแนวกิน ได้ยินแต่เขาว่าเยาวราชแนวกินแซ่บ คนต่างชาติก็หลายชาติเขาเพิ่นมารวมกัน ว่าสิไปหาผู้บ่าวจีนอยู่ แต่มาพ้อ แล้วพ้อชาติใดแหน่ก็บ่รู้ หลากหลายพะโล้ ย่างสวนกันนี่ ได้ยินเสียงเว้า สำเนียงภาษาบ่คือกันจักคนเลย ไป ตอนนี้ก็หาแนวกินอยู่ ของก็ เราเป็นคนชาวบ้านธรรมดาเนาะ ราคาก็ถือว่าแพงอยู่ แต่ก็ถ้าเรามาเที่ยวจั่งซี้ก็พอจ่ายไหว บรรยากาศก็ยามมื้อแลงก็บ่ค่อยร้อนนะ ลมก็พัดอยู่ ถ้าพ่อแม่พี่น้องอยากมาเที่ยวจั่งซี้ ข้อยก็แนะนำมาตอนประมาณห้าโมงแลงครึ่งเป็นต้นไปเนาะ มันจั่ง มันจั่งสิบ่ร้อน อันนี้ขนาดบรรยากาศบ่ได้ร้อนแรงก็ยังพากันเหงื่อเปียกเหงื่อเปียก นึกว่าไปอาบน้ำมาเลย พู้นน่ะ ทุเรียนก้านยาวก็มี เห็น เห็นมันก้านยาวก็เลยเอิ้นว่าทุเรียนก้านยาว บ่รู้ดอกว่ามันแม่นบ่แม่น <laughs> ร้านค้าเพิ่นก็มาเปิดเต็มอยู่ อันนี้น่าจะเป็นโรงแรมหรูหรูที่อยู่แถวเยาวราชหั้นล่ะ งามงามตั่ว ถ้าพ่อแม่พี่น้องได้ลองไปก็ลองไปย่างเบิ่งเด้อ แนวกอกแนวกินก็แซ่บอยู่ ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วประมาณหกโมงแลงครึ่ง เอ้อ ถนนเยาวราชนี่ ตอนแรกข้อยก็คิดว่าเขาเจ้าจะปิดถนนแล้วก็ให้คนย่างแล้วก็ขายของ ที่จริงมันบ่แม่นเดะ เป็นแนวกินมาตั้งนำข้างทาง รถอิหยังก็แล่นไปปกติ เราก็ต้องระวังก้นเจ้าของเอาเด้อ ที่ข้อยไปก็เกือบถูกชนดากเอาคือกัน <laughs> ตำรวจก็จะมีโบกนำถนนม้าลาย ถ้าเราอยากข้ามถนนเราก็ไปหม้องที่ตำรวจเพิ่นโบกให้ก็ได้ มันจั่งปลอดภัยกว่าเนาะ ขายเกิบขายเกบ ขายเบิดทุกอย่างเลย อืม ไผอยากมานั่งกินนำริมถนนตามร้านเขาก็จะมีที่จัดไว้ให้ ก็ไปซื้อแนวกินแล้วก็จั่งนั่งได้ น้ำแข็งส่งน้ำแข็งไส ว่าสิไปหากินซาลาเปาอยู่ หาร้านบ่เห็น ร้านก็หลายหลายเนาะ หมากแอปปงแอปเปิลก็มี ผลไม้ ขายนงขายน้ำ พ่อค้าแม่ค้าก็คนที่เป็นคนแถวอีสานเราก็หลายคือกัน ได้สอได้ถามเขาเจ้าอยู่ หาแนวกิน บรรยากาศก็ดี ถ้าเราไปมันก็จะได้อีกอารมณ์หนึ่ง อือ เพราะว่าบรรยากาศมันก็ต่างจากหมู่บ้านที่เราอยู่กันเนาะ ไปเที่ยวไปชมเบิ่ง อ้าว พ้อแล้วร้านแนวกิน ย่างมาตั้งโดนตั้งนาน เพิ่งพ้อนี่แหละร้าน เป็นร้านขายปลาหมึก แซ่บของเพิ่นอยู่เดะ ว่าบ่ได้แซ่บอยู่ ท่าแป๊บเดียวบริการก็ดีร้านนี้ ถ้าพ่อแม่พี่น้องอยากลองไปกินปลาหมึกอยู่เยาวราชเบิ่งก็ไปร้านนี้ได้เด้อ ชื่อร้านเจ๊เข่งหมึกย่าง อันนี้ก็นั่งเลือกเมนูกันอยู่ ยายมาย นางเว้าอิหยังบุของนาง ก็ฟังบ่เข้าใจคือกัน I didn't come here to lose แปลว่าฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อแพ้ แต่เธอกำลังแพ้ให้กับหมึกย่างนะ ตัวมาย เธอรู้ป่ะ รถมงรถเมล์ก็มีเด้อ ถ้าอยากขึ้นตอนกลับก็ไปยืนท่าอยู่ป้ายรถเมล์ ตอนนี้ก็พากันขึ้นรถเมล์กลับห้องกลับหอกันล่ะ ฝนก็ตกอีก ชีวิต แต่ก็มื้อนี้ก็ถือว่าม่วนอยู่ แม่ม่านเลาก็กำลังประชุมกับองค์กรเพิ่นอยู่ จ้า ก็เท่านี้ล่ะเด้อ วัยรุ่นอีสานขอลาไปก่อน มื้อหน้าพ้อกันใหม่ หวัดดีจ้า ชิง